สวัสดีครับ นี่คือช่องเล่าหนังสตูดิโอ ช่องสำหรับคนที่รักการดูหนังแต่ไม่ค่อยมีเวลาดูนะครับ เราจะมาสปอยหนังและเล่าหนังกันอย่างเมามันนะครับ เพราะฉะนั้นสำหรับคนที่ต้องการจะดูหนังจริงๆนะครับ ไม่อยากฟังการสปอย ก็ข้ามคลิปนี้ไปก่อนได้ครับ ถ้าพร้อมกันแล้ว let's go วันนี้ผมก็จะมาเล่าหนังของประเทศสเปนให้ฟังอีกเรื่องหนึ่งนะครับ มันเป็นหนังในปี 2015 มีชื่อเรื่องว่า The Corpse of Anna Fritz มันเป็นหนังแนวระทึกขวัญนะครับ ที่ได้รับเสียงวิพากษ์วิจารณ์ติชมมาอย่างท่วมท้น ว่าไม่สมควรเอาคนที่ตายไปแล้วมาเหยียบย่ำ เพราะว่ามันเป็นเรื่องราวของบุรุษพยาบาลและเพื่อนของเขาอีกสองคนนะครับ ที่จะทำการข่มขืนศพของดาราสาว ที่เพิ่งเสียชีวิตลง แล้วเรื่องราวมันจะเป็นยังไง ตอนจบจะเป็นแบบไหน ก็ลองฟังผมเล่าดูแล้วกันนะครับ หนังก็ได้เปิดตัวมาที่โรงพยาบาลแห่งหนึ่งนะครับ ตอนนั้นเองก็มีบุรุษพยาบาลคนหนึ่งกำลังเข็นศพไปยังห้องดับจิต บุรุษพยาบาลคนนี้เนี่ยเขามีชื่อว่าพาวนะครับ และพาวเนี่ยก็กำลังเข็นศพของดาราสาวคนหนึ่งที่เพิ่งเสียชีวิตลงเมื่อสักครู่นี้เอง ศพของเธอเพิ่งมาถึงโรงพยาบาล แล้วทางทีวีเนี่ยก็กำลังเล่าประวัติของดาราสาวคนนี้ ดาราสาวคนนี้เธอมีชื่อว่าแอนนาฟริสนะครับ แอนนาเธอเป็นนักแสดงที่มีความสามารถมาก แล้วเธอเพิ่งจะเสียชีวิตในระหว่างที่กำลังโชว์ตัวอยู่ เธอเป็นขวัญใจของคนทั้งประเทศเลย และเมื่อมาถึงที่ห้องดับจิตนะครับ เจ้าพาวเนี่ยก็รีบเปิดผ้าคลุมศพออกด้วยความตื่นเต้น แล้วก็ได้ถ่ายรูปใบหน้าของแอนนา จากนั้นเขาก็ได้ส่งไปให้เพื่อนของเขาดู แล้วหลังจากนั้นไม่นาน เพื่อนของเจ้าพาวทั้งสองคนก็ได้มายังโรงพยาบาลนะครับ คนที่ตัวสูงเนี่ยเขามีชื่อว่าไอแวน ส่วนอีกคนหนึ่งมีชื่อว่าฮาวิทั้งสองคนเนี่ยก็กะจะมาชวนพาวไปปาร์ตี้ด้วยกันนะครับ แต่ว่าพาวก็บอกไปว่าเขาติดเวรอยู่ คงจะไปไม่ได้ แล้วทั้ง3คนก็เลยได้ไปด้านหลังโรงพยาบาลนะครับ ไปดื่มเหล้าแล้วก็ไปพียากัน แล้วในตอนนั้นเองไอแวนก็บอกว่าเขาอยากจะเห็นตัวแอนนาตัวเป็นๆ แค่รูปที่ส่งมาให้ดูอ่ะมันยังไม่พอ พาวก็ดูเหมือนว่าจะขัดใจเพื่อนไม่ได้นะครับ เขาก็เลยได้พาเพื่อนทั้งสองคนไปยังห้องดับจิต และในทันทีที่ไอแวนและฮาวิได้เห็นศพของแอนนานะครับ ทั้งสองคนก็ได้ตกตะลึงไปเลย เพราะว่าสภาพศพของเธอนั้นยังสวยงามมาก แทบจะไม่มีร่องรอยของการบาดเจ็บเลย แล้วทั้งสองคนก็ทนไม่ไหวนะครับ ได้เอามือไปจับที่หน้าอกของแอนนา แล้วไอแวนก็ได้ถามพาวไปว่า เนี่ย ถ้าฉันอยากจะมีอะไรกับศพของแอนนาเนี่ยได้หรือเปล่า เพราะเนี่ยมันไม่ใช่ศพธรรมดานะ มันคือศพของแอนนาฟินดาราสาวสวยระดับประเทศ ที่ชาตินี้ทั้งชาติเนี่ยเราคงไม่มีวันได้ใกล้ชิดเธอ ถ้าเธอไม่ตาย แต่ว่าฮาวิเนี่ยเขาไม่ค่อยจะเห็นด้วยกับความคิดอันนี้นะครับ เขาบอกว่ามันไม่ถูกต้อง ยังไงเธอก็ตายไปแล้ว เราน่าจะให้เกียรติเธอหน่อย ระหว่างที่เถียงกันอยู่นะครับ เจ้าพาวเนี่ยมันก็ได้บอกว่าเคยมีศพของสาวอายุ 18 ส่งมาที่นี่ แล้วฉันเนี่ยก็เคยได้มีอะไรกับศพมาแล้ว จากนั้นเขาก็ได้เอาภาพถ่ายของศพนั้นให้กับเพื่อนทั้งสองคนดู แล้วไอแวนเนี่ยเขาก็ได้ตัดสินใจว่าเขาจะมีอะไรกับศพของแอนนานะครับ พาวก็เลยพาฮาวิไปห้องด้านหลัง แล้วก็ปล่อยให้ไอแวนเนี่ยข่มขืนศพของแอนนาจนสำเร็จความอยากของมันเลย แล้วต่อจากนั้นเจ้าพาวเนี่ยก็ได้ขอต่อคิวเป็นคนที่2นะครับและในขณะที่เจ้าพาวเนี่ยกำลังข่มขืนศพของแอนนาอยู่นั้นแอนนาเธอได้ลืมตาขึ้นนะครับแล้วมันก็ได้มีน้ำตาไหลออกมาจากตาของเธอแอนนาเนี่ยเธอฟื้นจากความตายขึ้นมาได้ก็ยังไม่แน่ใจนะครับว่ามันเกิดเพราะแรงกระแทกหรือเปล่า พอเห็นแบบนี้เจ้าพาวเราก็ตกใจสิครับนี่แอนนาเธอฟื้นขึ้นมาได้จริงๆเหรอเนี่ยแต่ว่าแอนนานั้นเธอยังไม่ค่อยจะมีเรี่ยวแรงนะครับเธอยังขยับร่างกายไม่ค่อยจะได้ เอาละสิครับเจ้าสามคนเนี่ยก็เริ่มตกใจนะครับแต่ว่าเจ้าฮาวิเนี่ยซึ่งเป็นคนที่ไม่ได้ข่มขืนแอนนานะครับเขาก็ได้เอาเสื้อมาใส่ให้กับแอนนา แล้วทั้ง3คนก็ได้ถกเถียงกันว่าจะเอายังไงกันดีเนี่ยเพราะว่าแอนนาเนี่ยเธอเห็นหน้าของพวกเราแล้วและเราก็ได้ข่มขืนเธอไปแล้วด้วยแต่ว่าฮาวิก็บอกว่าพวกนายต่างหากล่ะที่ข่มขืนฉันน่ะไม่เกี่ยวนะแล้วฮาวิเนี่ยก็จะพาแอนนาไปหาหมอให้ได้เลยนะครับยังไงเขาก็อยากจะช่วยชีวิตแอนนาเอาไว้แต่ว่าไอแวนเขาไม่ยอมเขาก็เลยเข้ามาชกฮาวิจากนั้นทั้งสองคนก็ได้ต่อสู้กันนะครับแต่ว่าฮาวินั้นเสียท่าหัวเขาไปกระแทกกับพื้นแล้วเลือดเนี่ยมันก็ออกที่ศีรษะของเขาอย่างมากเลยครับแล้วในตอนนั้นเองเนี่ยมันก็ได้มีคนลงมาที่ห้องดับจิตพอดีนะครับพวกเขาก็เลยต้องพาฮาวิกับแอนนาเนี่ยไปหลบที่ห้องทางด้านหลังไว้ก่อนแต่ว่าไอแวนน่ะเขาไม่ยอมพาฮาวิไปหาหมอนะครับมันก็เลยทำให้ฮาวิเนี่ยเสียชีวิตลงเพราะว่าเขาเสียเลือดมากเกินไปตอนนี้ก็เหลือแค่ไอแวนกับพลาวนะครับสองคนทั้งสองคนเนี่ยก็ได้มาเถียงกันที่ด้านนอกว่าเราอ่ะจะกำจัดศพของฮาวิยังไงดีและในตอนนั้นเองแอนนาก็เห็นว่าไม่มีใครอยู่ในห้องดับจิตเธอก็คิดว่าในกระเป๋ากางเกงของฮาวิเนี่ยน่าจะมีโทรศัพท์มือถืออยู่เธอก็เลยกลิ้งตัวลงมาจากเตียงนะครับแล้วก็มาค้นตัวของฮาวิดูแล้วแอนนาก็เจอกับมือถือแล้วเธอก็ได้โทรไปขอความช่วยเหลือตอนนั้นไอแวนก็เข้ามาในห้องพอดีแอนนาก็บอกไปว่าเธอโทรไปขอความช่วยเหลือกับพ่อเธอแล้วว่าตอนนี้เธอฟื้นขึ้นมาแล้วและพ่อก็กำลังรีบมาที่โรงพยาบาลนี้เพื่อจะมารับเธอ ไอแวนก็เลยเอามือถือไปเช็คดูนะครับแล้วก็เจอว่าแอนนาได้โทรออกไปจริงๆตอนนี้มันก็ช่วยไม่ได้แล้วนะครับยังไงก็ต้องยอมปล่อยแอนนาไปเพราะว่าพ่อเธอกำลังจะมารับแล้วพวกเขาก็ได้เข็นแอนนาไปเพื่อจะพาไปหาหมอนะครับตอนนั้นเองโทรศัพท์ของฮาวิมันก็ดังขึ้นมาไอแวนก็เลยรีบรับสายและทางปลายสายนั้นก็เป็นพ่อของแอนนาจริงๆนะครับแล้วพ่อก็พูดขึ้นมาว่าเมื่อกี้นี้เนี่ยที่โทรมารับสายไม่ทันใครกันเหรอที่โทรมาเบอร์นี้นั่นก็แปลว่าแอนนาโทรไปหาพ่อเธอจริงๆนะครับแต่ว่าพ่อเธอไม่ได้รับสายแอนนากะจะหลอกพวกนี้นะครับว่าได้บอกพ่อไปแล้วแต่พอไอแวนรู้ว่าแอนนาหลอกเขาก็เลยลากแอนนากลับไปที่ห้องดับจิตเหมือนเดิมแอนนาเนี่ยก็ได้แต่ขอร้องบอกว่าให้ปล่อยฉันไปเถอะฉันจะไม่บอกเรื่องนี้กับใครแต่ว่าไอแวนก็ไม่สนใจนะครับหลังจากนั้นนะครับไอแวนก็ได้ไปหาถังมาใส่ศพของฮาวินะครับเพื่อจะเอาไปทิ้งที่ด้านนอกแล้วก็บอกกับพาว่าให้ไปหาอะไรมามัดแอนนาซะแอนนาก็บอกกับพาไปว่านายไม่ได้ทำอะไรเลยไอแวนต่างหากที่เป็นฆาตกรปล่อยฉันไปเถอะจากนั้นแอนนาก็ได้หลอกพาวนะครับบอกว่าที่ฮาวิตายไม่ได้เป็นเพราะเสียเลือดนะแต่เป็นเพราะไอแวนบีบคอเขาแอนนาเนี่ยกะจะทำให้พาวกับไอแวนเนี่ยไม่ไว้ใจกันนะครับแต่พาวก็ไม่ได้สนใจคำพูดของเธอสักเท่าไหร่ แล้วในขณะที่พาวเนี่ยกำลังเช็ดเลือดของฮาวิที่อยู่ในห้องด้านหลังนะครับแอนนาเนี่ยเธอก็ได้ฉวยโอกาสหนีออกมานะครับแต่ว่าขาของเธอเนี่ยยังไม่ค่อยจะมีแรงเธอก็ได้แต่คลานไปเรื่อยๆเธอพยายามคลานไปให้ถึงลิฟต์นะครับพยายามพยุงตัวเองไปให้ได้และในที่สุดเธอก็ไปถึงลิฟต์จนได้และในขณะที่ลิฟต์กำลังจะปิดนะครับไอแวนเนี่ยก็ดันเดินมาเจอเข้าพอดีมันก็เลยลากตัวเธอกลับไปที่ห้องดับจิตเหมือนเดิม แล้วไอแวนก็ได้บอกกับพาวไปว่ามันน่ะเบื่อเรื่องพวกนี้เต็มทีแล้วมันอยากจะให้เรื่องจบๆสักทีแต่ว่าพาวเองเนี่ยก็เริ่มไม่ไว้ใจไอแวนนะครับก็เลยถามไปว่านายอ่ะเป็นคนฆ่าฮาวี่หรือเปล่าไอแวนก็เลยรู้ว่าคงเป็นแอนนาแน่เลยที่พยายามหลอกให้พวกเขาเนี่ยแตกคอกันไอแวนก็เลยบอกว่าให้พาวฆ่าแอนนาซะแต่ว่าพาวก็ไม่กล้านะครับเขาก็เลยบอกว่างั้นพวกเรามาลงมือด้วยกันสองคนนี่แหละแล้วหลังจากนั้นทั้งสองคนก็ได้เอาผ้าปิดจมูกแอนนานะครับจนเธอนั้นแน่นิ่งไปคิดว่าครั้งนี้เธอคงตายไปจริงๆแล้วจากนั้นไอแวนเนี่ยก็ได้ขนศพของฮาวินะครับไปทิ้งที่ด้านนอกส่วนพาวก็ทำความสะอาดร่างกายของแอนนาและพอพาวเนี่ยกำลังจะออกจากห้องเขาก็ได้ยินเสียงอะไรบางอย่างมันคือเสียงของแอนนานั่นเองครับเธอยังไม่ตายเธอแค่สลบไปแล้วในจังหวะนั้นเองไอแวนก็กลับมาพอดีพาวก็บอกให้แอนนาแกล้งตายซะเหมือนว่าพาวจะใจอ่อนแล้วนะครับยอมช่วยเหลือแอนนาพาวก็รีบบอกกับไอแวนไปว่าเขาได้จัดการที่นี่เรียบร้อยหมดแล้วไปกันได้แล้วแต่ว่าในตอนที่กำลังจะออกไปนะครับไอแวนดันลืมบัตรไว้ที่ห้องดับจิตเขาก็เลยได้กลับมาที่ห้องอีกรอบหนึ่งแล้วพอตอนเปิดประตูเข้าไปเนี่ยเขาก็ได้เจอกับแอนนากำลังยืนอยู่ไอแวนก็เลยโกรธมากนะครับเขาเลยหันมาบีบคอพาวแล้วก็บอกว่านี่พวกแกรวมหัวกันใช่ไหมและในจังหวะที่ไอแวนกำลังบีบคอพาวอยู่นั่นเองแอนนาเธอก็ได้ใช้กรรไกรแทงไปที่ด้านหลังของไอแวนจนเขาล้มลงและก็ดูเหมือนว่าเรื่องมันน่าจะจบลงแล้วนะครับแต่ว่าแอนนาเธอก็ได้เอากรรไกรเนี่ยแทงไปที่พาวด้วยเหมือนกันนะครับแทงไปจนเขาแน่นิ่งลงไปเลย ถึงแม้ว่าพาวเนี่ยจะพยายามช่วยแอนนานะครับแต่ว่าเธอก็ไม่ได้ให้อภัยเขาคงเป็นเพราะว่าตอนที่เธอฟื้นขึ้นมาครั้งแรกนั้นใบหน้าแรกที่เธอเห็นก็คือใบหน้าของพาวและเขาก็กำลังข่มขืนเธอ แล้วหนังก็ได้จบลงนะครับ สำหรับหนังเรื่องนี้ก็ได้คะแนนจากเว็บ IMDb ไป 5.9 คะแนนนะครับ ส่วนเรื่องที่ว่าทำไมแอนนาถึงฟื้นขึ้นมาได้นั้นผมเองก็ยังไม่แน่ใจนะครับแต่คาดว่าน่าจะเกิดจากแรงกระแทกแน่นอน ถ้าเพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงก็ลองคอมเมนต์กันไว้นะครับ สำหรับวันนี้ไปก่อนนะครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้ ถ้าชอบคลิปในลักษณะแบบนี้ก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางทีมงาน หรืออยากจะให้เล่าหนังเรื่องอะไรนะครับก็เขียนทิ้งคอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้นะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ